การจะเช็คบินนี้ได้ยกนี้เลยครับเจอสอกซ้ายครับโอ้โหสอกซ้ายครับตีตัดลำตัวไปหมัดหน้าสายแย่ครับขวาตามแล้วพึกคัก้นครับอย่าไปรับเยอะนะครับเอาเอาเจอหมัดซ้ายครับโโอ้หกดเด็ดไปเหมือนกันครับมามาหมุนตัวเสียวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนโอ้ยเเต็มครับโอ้ผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้เลครับดูครับ ดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเอเดมดินเซอร์การจะเช็คบินนี้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับตาพิมพ์พิมพอีกแล้วครับเจ้าภูมโอ้โหแะแทงเข่าโดนซ้อยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับพยายามดันออกมาปัดแล้วสอกครับโอ้ยูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้สายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับโอ้โหนี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับ